What your name?
Archie, Archie Warucha.
อาซีอ๋อซ้อมอยู่ที่ค่ายวอลชา
From Warucha, yes.
อ๋อซ้อมมากี่วันซ้อม
อืมสองสองเดือนกว่า
ประมาณ สองเดือนแบบว่าอะไรนะก็อยู่ที่นั่นเลย
อยู่ที่นั่นครับ
อ๋อแล้วก็มีพวกน้องๆในค่ายช่วยกันเนาะ
มีพวกเพชรศิลา
อ่าแล้ว
ชายโทนแล้วก็
ของเราในค่ายช่วย
สามแปด นั่นแหละ
ตอนนี้อาซีอายุ
My name อายุ
อ่า
อายุยี่สิบ
How old? twenty-five.
ก็ประมาณยี่สิบกว่า
ยี่สิบกว่า
สูงเท่าไหร่ตอนนี้สูง ประมาณร้อยเว
เส้นเส้น
Uh, England. Where am I from?
ร้อย
England?
แปด
เนี่ยสูง
ร้อยแปดสิบได้นะร้อยแปดสิบกว่า
ร้อยเจ็ดสิบร้อยเจ็ด
ร้อยเจ็ดสิบกว่า น้ำหนักปล่อยๆกี่กิโลตอนนี้
ไปปล่อยมันหกห้า
หกห้ากิโลมวยสไตล์ของอาซีมวยสไตล์
เข่าล้วน
อ๋อเข่าอย่างเดียวเลย
เจ้ายังใหญ่
<laughs> แล้ววันนี้เลยต้องมาเจอกับสปีดโบ๊ทไม่เคยต่อยกันเนาะพี่เนาะ
ไม่เคยต่อยกัน
ครั้งแรกเลย แล้วได้รู้ไหมสปีดโบ๊ทมวยสไตล์อะไรด้วย
มวยหมัด
มวยหมัดวัน
ทื่อๆ
อืมวันนี้มาเจอกันนะ เวทต่อยร้อยสามสอง
สามสอง
เมื่อเช้าสอบหนักยัง
ยัง
คิดว่ามาเกินไหมอีก
ไม่
คือมาสบายเลยเนาะ
สบายสบายครับ
อ่าร่างกายตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์ร่างกาย
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะสมบูรณ์เลย
สมบูรณ์ครับ
ล่าสุดเขาต่อยที่ไหนมา
สมุยครับ
อ๋อที่สมุยเหมือนกันอ๋อเคยแต่ไม่เคยต่อยกัน
ไม่เคยต่อยกัน
อืมตอนนั้นชนะเลยไหม
แพ้สารคามเขาก็แพ้สารคามมา
อ๋อ ต้องทั้งคู่เลย
ทั้งคู่
อ๋อวันนี้เลยอยากเจอกันเลย
อยากเจอ
อ่าเวทวันนั้นต่อยที่
ร้อยสามสิบสี่
ร้อยสามสี่แต่วันนี้ต่อยร้อยสามสองเนาะ
ครับผม
วันนี้ win ไหม win ไหม
ชนะไหมวิน
win
Win?
win win อ่าคุมมากี่กิโลได้ครับ
Win. Win.
คุมมาห้าโลครับ
ห้าโลได้ ต่อยมวยไทยทั้งหมดกี่ไฟต์ได้
ต่อยมาประมาณสามสิบกว่าไฟต์
สามสิบกว่าไฟต์คนประเทศ
อังกฤษครับ
อ่าอยู่ของอ่ากิจ
Agreed, yeah.
ฝากเชิญชวนแฟนคลับ
สปีก
talk talk อ่า talk อ่า
Um, speak in English.
อ่า
Uh, uh, so I'm Archie Warucha, fighting Speedboat Sick Victor today. Um, just weighing in now, feel strong and ready, ready to win, put on a good fight.
Win
Win.
โอเคขอบคุณครับขอบคุณครับ
One cap.
ครับ